สวัสดีค่ะกราบสวัสดีทุกท่านนะคะ เย้ กราบสวัสดีทุกๆคนค่ะนะคะสวัสดีทุกๆท่านนะคะ อ๋อต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะแล้วก็ไปลอยน้ำกับพี่ดิดนะคะ
อายุยืน
อ่ะสวัสดีก่อนอ่ะสวัสดี
ขอให้สิ่งดีๆจะเข้ามาให้เรามากมาย
ได้ยินเสียงเพลงนะคะวิ่งมาเลยสวัสดีค่ะ
ขอให้สมหวังดังความหวังที่เราตั้งใจ
ไปเปลี่ยนชุดให้ย่าเปลี่ยนชุดให้แล้วไปเล่นนะคะค่ะ
ก้าวใหม่ได้ปียิ่งใหญ่เป็นปีของเรา
ซินเจียยัวอีซินนี้หวดชัยจะทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวยปีนี้เป็นปีของเราทุกอย่างต้องไปได้สวยเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป เฮ้ย
เฮ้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  ปีนี้ปีของเรา
เข้าเป่าในทุกประตูทำรวยรัดรู้โยโหดูดีปีนี้ปีใหม่
ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้
จะทำอะไรก็ดีก็เจ๋งก็แจ๋ว เย้
แล้วฉันต้องรวย สิ่งนี้หัวใจงานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงๆรวยๆโชคดีช่วยรวยกันทุกคน
จบเพลงนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ day นี้ day ที่ 18 แล้วนะคะกับ 3 วิธีนะคะกำจัดคนขี้อิจฉา
ทองให้ไหลมาเทมาให้ด้วยกันล้นฟ้ามั่งมี นอนหลับได้ทองตื่นมาหายจน
เราจะทำอย่างไรไม่ว่าสิ่งที่เรากำลังเดินไปค่ะแน่นอนค่ะย่อมมีทั้งคนที่หวังดีกับเรานะคะและคนที่หวังดีและประสงค์ไม่ดีกับเราเราจะจัดการอย่างไรนะคะ เย้ กราบสวัสดีทุกท่านนะคะเห็นใครบ้างไม่เห็นใครบ้างนะคะต้องกราบขออภัยค่ะ day นี้เราอยู่กันเป็น day ที่18แล้ว21วันนี้เรายังจะโปรแกรมจิตไปพร้อมๆกันสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ค่ะนะคะต้องกลับไปเรียนตั้งแต่ day ที่1นะคะนั่นก็คือคลิปมหากาพย์21วันค่ะวันนี้เราอยู่กันเป็น day ที่18แล้วนะคะอีก3วันก็จบคอร์สแล้วสำหรับ21วันนี้นะคะสำหรับใครที่ทำตามนะคะคุณเขาเรียกว่านะคะเกิดผลตั้งแต่แรกอยู่แล้วจะทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวยปีนี้ปีของเราทุกอย่างต้องไปได้สวยเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป เฮ้
เฮ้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 
ปีนี้ปีของเราเข้าเป่าในทุกประตูทำรวยรัดรู้อยู่หูดูดี
ปีนี้ปีใหม่ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้
จะทำอะไรก็ดีก็เจ๋งก็แจ๋ว
ไม่แค่แล้วฉันต้องรวย
ไม่แค่เราฉันต้องรวย
สิ่งนี้หัวใจ งานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงๆรวยๆโชคดีช่วยรวยกันทุกคนไม่เงินไม่ทองให้ไหลมาเทมาให้รวยกันล้นฟ้ามั่งมีล้นพ้นนอนหลับได้ทองตื่นมาหายจน
เพียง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 จงรวยทุกค
เป่าในทุกฤดูทั้งรวยและลูอยู่หูดูดี ปีนี้ปีใหม่ ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้จะจับอะไรก็ดีก็แจ็คก็เจ้า ไม่แค่แล้วฉันต้องรวย รวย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 
โอเคนะคะ ขออนุญาตนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มนะคะนะขออนุญาตแชร์แบ่งปันตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะนะคะ Day นี้นะคะกับ 3 วิธีนะคะ จัดการคนขี้อิจฉานะคะ เราควรทำอย่างไรค่ะ คลิปนี้มีคำตอบนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มนะคะ ขออนุญาตนะแชร์แบ่งปันตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะ การแชร์เรื่องราวดีๆนะคะ นั่นก็คือเป็นเหมือนกับการกฎของการสะท้อนกลับค่ะวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนอยู่ที่ตัวเราหลายๆคนมองการให้ไม่ว่าจะเป็นการแชร์เรื่องราวดีๆ นั่นก็คือการให้ค่ะ วันนี้กับการแชร์เรื่องราวดีๆ ซึ่งเราหากแชร์เรื่องราวดีๆ นั่นก็คือสิ่งที่สะท้อนกลับมาหาเราค่ะ นั่นก็คือสิ่งดีๆ หากเราแชร์เรื่องราวที่มันเป็นลบๆ แน่นอนค่ะ สิ่งนั้นย่อมสะท้อนกลับมา เพราะฉะนั้นตัวของเราไม่ว่าเราจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมนั่นก็คือกฎหนึ่งกฎแห่งการสะท้อนกลับค่ะนะคะ ภาพชัดเสียงชัดนะคะ เห็นใครบ้างนะคะ ไม่เห็นใครบ้าง ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ Day นี้เราอยู่กันเป็น Day ที่ 18 แล้วสำหรับการโปรแกรมไปด้วยกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มนะคะ นาขออนุญาตนะคะ แชร์แบ่งปันตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะนะคะ เห็นใครบ้างนะคะ ไม่เห็นใครต้องกราบขออภัยทักใครบ้าง ไม่ทักใครบ้าง ต้องกราบขออภัยค่ะนะคะ วันนี้นะคะหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งแน่นอนค่ะ การที่เราเขาเรียกว่ากำจัดนะคะคนขี้อิจฉาได้อย่างไร ซึ่งแน่นอนในขณะที่เรากำลังเดินไประหว่างทาง นั่นก็คือมันมีคนทั้งหวังดีและประสงค์ร้าย ซึ่งหากเราเองคือคนหนึ่งเฮ้ยฉันจะจัดการอย่างไร เราเคยเป็นคนหนึ่งไหมคะที่มีความคิดว่าเฮ้ยการที่วันนี้การที่มันไม่มีใครที่ไม่ต้องการที่จะสวย หรือเขาเรียกว่าเฮ้ยการที่เราจะออกไปข้างนอก แน่นอนสิ่งหนึ่งที่เราทำไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวของเรา ซึ่งเรากำลังจะไปทำงาน สิ่งหนึ่งนั่นก็คือเฮ้ยวันนี้มันไม่มีใครที่บอกตัวเองว่าฉันขี้เหร่หรือการที่เราจะออกไปพบปะใครในเรื่องของการแต่งตัว เราเองก็ต้องทำไมคะเอียงซ้ายเอียงขวามองซ้ายส่องกระจกแล้วส่องกระจกอีก ก่อนที่เราจะออกไปไม่ว่างานอะไรก็ตามที่เราจะไปพบปะหรือเจอผู้คนหรือว่าการที่เราจะไปทำงาน แน่นอนค่ะมันไม่มีใครที่บอกที่ไม่ต้องการให้ตัวเองสวย วันนี้กับความมั่นใจของเราค่ะ แน่นอนการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการเขียนคิ้วแต่งตัวเฮ้ยเราโคตรมั่นใจในสิ่งที่เราทำเมื่อเราเดินออกไปข้างนอก แต่สิ่งหนึ่งที่เรากลับได้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เริ่มที่จะทักเราว่าเฮ้ยแกเขียนคิ้วอะไรทำไมคิ้วถึงไม่เท่ากัน หรือมันก็ยังไม่ทำให้เราเฟลหรือนอยในสิ่งที่เราทำพอที่จะถึงที่ทำงานทำไมคะ ใน ขณะที่คนที่ทำงานก็ทักเราอีกว่าเฮ้ยทำไมแต่งตัวเหมือนป้าเลยนั่นก็คือมันทำให้เราเฟลหรือไม่มั่นใจในตัวเราแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งค่ะนั่นก็คือความมั่นใจแน่นอนค่ะหากวันนี้ความมั่นใจก็คือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มันทำให้เราประสบผลสำเร็จวันนี้กับความมั่นใจของเราซึ่งแน่นอนเราทุกๆคนหรือทุกๆคนนั่นก็คือเฮ้ยเราต้องโคตรมั่นใจในสิ่งที่เราทำ ไม่ว่าการแต่งตัวของเราคุณต้องมั่นใจก่อนที่คุณจะออกไปข้างนอกแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราไม่มั่นใจนั่นก็คือการที่เราโดนทำไมคะคนอื่นป้อนหรือให้ข้อมูลเรา นั่นก็คือเราเฟลหรือไม่มั่นใจและเราเผลอที่จะไปรับความไม่มั่นใจนั้นมาสู่เราเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรค่ะคุณจงใส่ความมั่นใจในสิ่งที่คุณทำว่าทุกสิ่งทุกอย่างเฮ้ยฉันโคตรมั่นใจแต่เมื่อเหตุการณ์สถานการณ์เมื่อเราเจอคนไม่ว่าจะเป็นสิ่งนั้นซึ่งหากเราไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวของเราสิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้เราไม่มั่นใจนั่นก็คือคนที่เป็นไอดอลของเราวันนี้หากไอดอลหรือคนที่เราต้องการหรือปรารถนาเป็นเหมือนเขาแล้วเขามาบอกว่าเฮ้ยหนูนะคะถ้าหนูเพิ่มหรือเติมหรือแต่งตรงนี้หนูจะเป็นคนที่สวยหรือว่าเป็นคนที่สำเร็จได้ไวมากๆคุณจะเชื่อคนที่เป็นไอดอลของคุณแต่หาสิ่งที่คนอื่นเขาพูดหรือเราไม่ยอมที่จะเขาเรียกว่ารับเรื่องราวในสิ่งที่คนอื่นมาป้อนให้กับเรานั่นก็คือการที่เราปฏิเสธและสิ่งหนึ่งนั่นก็คือคุณควรทำนั่นก็คือการที่เราต้อง นะคะนั่นก็คือการที่เราต้องทำไมคะต้องกล่าวขอบคุณเขานะคะขอบคุณนะไม่ว่าเพื่อนของเราหรือคนเพราะเรามองออกว่าเฮ้ยคนคนนั้นเขาหวังดีกับเราหรือเปล่าซึ่งหากเราเอ๊ะคนคนนั้นเขาหวังดีกับเราเราจงขอบคุณเขาและเราจงกลับมาอยู่ในพื้นที่ความมั่นใจของเราค่ะแต่ถ้าคนนั้นเราดูแล้วเฮ้ยทำไมคนนี้พูดกับฉันคือพูดกับฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือว่านะคะคือพูดกระทบเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าคุณจงกล่าวขอบคุณนะและจงกล่าวกลับไปด้วยถ้อยคำเบาๆค่ะว่าเฮ้ยแกไม่รู้หรอว่านี่มันกำลังเทรนที่ฮิตเลยนะหรือสิ่งนี้มันกำลังเป็นเทรนเฮ้ยแกไม่รู้หรอซึ่งวันนี้การที่เราจะเขาเรียกว่าใครที่จะมาบั่นทอนความไม่มั่นใจของเราหรือการที่เราจะรับฟังในสิ่งที่คนนั่นก็คือไอดอลของเรานั่นคือสิ่งที่เราต้องรับฟังแต่ถ้าคนคนนั้นไม่ใช่หรือเขายังไม่มีผลลัพธ์หรือเขายังไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวของเขาคือมันเขายังแต่งตัวที่ทำไมคะไม่ใช่ในสิ่งที่เราปรารถนาหรือเราต้องการคุณจงสร้างความมั่นใจของคุณด้วยการตอกย้ำหรือกล่าวอะไรไปก็ได้ที่ทำให้เขาหยุดที่จะพูดหรือว่าเราค่ะนะคะแต่ถ้าหากคนคนนั้นไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่เขาเป็นอะไรคะไม่ว่าจะเป็นซึ่งการที่คนที่มาติเราไม่ว่าเขาจะอยู่ในระดับที่สูงกว่าเราหรือเป็นหัวหน้าเรา เราจงรับฟังข้อติ ที่เขาพูดหรือว่ากล่าวให้กับเราค่ะไม่ว่าหัวหน้าเราเรารู้ว่าเฮ้ยหัวหน้าของเราเมื่อเขากล่าวหรือว่าตักเตือนเราเราจงรับฟังแต่ถ้าในสิ่งที่เฮ้ยคนนี้เขาอยู่ในฐานะที่ทำไมคะเป็นสภาวะหรือว่าเป็นระดับเดียวกับเราหรือเป็นรุ่นน้องของเราเราจงไม่เขาเรียกว่าคือกล่าวขอบคุณและจง อยู่ในความมั่นใจนั่นก็คือการที่เรารักษาความมั่นใจในสิ่งที่เราทำเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะความมั่นใจของเราสำคัญมากๆซึ่งแน่นอนการที่เราจะทำอะไรสักอย่างเราต้องเกิดความมั่นใจของเราในสิ่งที่เราทำแล้วแต่หากคุณยังเผลอที่จะไปรับไม่ว่าสิ่งที่เขาพูดหรือบอกเราไม่ว่าจะเป็นเอ๊ะทำไมเธอถึงแต่งตัวอย่างนี้เอ๊ะทำไมเธอถึงพูดอย่างนี้เอ๊ะทำไมเธอถึงทำอย่างนี้นั่นคือมันบั่นทอนหรือทำให้เราเฟลเราจงหยุดที่จะฟังเขาแต่เราจงรับฟังหรือไอดอลของเราในสิ่งที่เราต้องการหรือปรารถนาที่จะเป็นเหมือนเขานะคะนั่นก็คือข้อหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการข่าวขอบคุณค่ะและก็การที่เราสร้างพลังคำพูดให้กับตัวเองใหม่ๆไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างของเราเราจงสร้างพลังคำพูดนะคะหรือเขาเรียกว่าพลังบวกๆให้กับตัวเองในการไปต่อไม่ว่าเฮ้ยฉันจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองฉันทำอะไรก็ล้วนสำเร็จง่ายๆสบายๆไม่ว่าฉันจะเดินไปที่แห่งไหนต่างต้อนรับหรือส่งเสริมสนับสนุนฉันไม่ว่าทุกพื้นที่ต่างทำไมคะส่งเสริมสนับสนุน ต่างส่งเสริมสนับสนุนฉันนี่คือสิ่งที่เราบอกตัวเองเพราะฉะนั้นการที่เรามองนะคะนั่นก็คือการที่เราต้องมองบวกในทุกอย่างเพื่อสร้างความมั่นใจในการไปต่อของเราแน่นอนหลักข้อหนึ่งที่มันสำคัญของคนที่ประสบผลสำเร็จนั่นก็คือการที่เราจงมั่นใจในทุกอย่างที่เราต้องทำค่ะนะคะส่วนข้อ2นั่นก็คือการที่เราต้องทำไมคะเราต้องทำไมคะนะคะหากเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเราเราจงรับฟังในสิ่งที่เขาติเตียนหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องการงานของเราเราจงรับฟังแต่ถ้าคนที่อยู่ในตำแหน่งที่ว่าทำไมคะในที่ทำงานของเราอาจจะมีตำแหน่งที่ต่ำกว่าเราหรือว่าตำแหน่งเดียวกับเราแต่เรารู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาพูดมากับเรามันเป็นการที่สร้างความไม่มั่นใจหรือทำให้เราเฟลเราก็จงอย่าไปรับแต่จงเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเองในทุกๆครั้งไม่ว่าเจอเหตุการณ์ย้ำค่ะว่าเฮ้ยสิ่งที่ฉันทำมันดีมากเสมอนั่นก็คือมาสู่ข้อ3ค่ะนั่นก็คือการที่ทำไมคะการที่เราต้องนะคะสร้างคุณค่าให้กับตัวเองซึ่งการสร้างคุณค่าให้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นการเราเรียนรู้พัฒนาตัวเองค่ะไม่ว่าจะเป็นทุกๆครั้งไม่ว่าจะเป็นการออกสื่อทุกๆครั้งในการปรับปรุงพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องคำพูดให้ฉันเพิ่มเติมอะไรตรงไหนได้บ้างซึ่งวันนี้หากเราเรียนรู้และพัฒนาตัวเองตลอดเวลานั่นก็คือการ up level หรือ up ผลลัพธ์ของเราวันนี้เฮ้ยนะคะเพียง 0.01 ที่มันดีกว่าเมื่อวาน แต่เราจงภูมิใจในสิ่งที่เราทำนั่นคือการสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการใส่ภาษาด้านดีๆให้กับตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันปรารถนาฉันได้รับอย่างแน่นอน ทุกสรรพสิ่งล้วนส่งเสริมสนับสนุนฉันทำไมเราต้องพูดในสิ่งที่เราไม่ต้องการหรือปรารถนา เพราะฉะนั้นเราจงรู้สึกเฉพาะในสิ่งที่เราต้องการหรือปรารถนา เท่านั้นจงมองข้ามปัญหาหรืออุปสรรคที่เข้ามาหรือมองไม่เห็นเลยก็ยิ่งดีค่ะ แต่จงรู้สึกแต่เฉพาะในสิ่งที่เราปรารถนา หากอะไรที่มันเข้ามาแล้วเราไม่โอเค จงไม่รับหรือไม่ใส่ใจกับเรื่องนั้นหรือมองไม่เห็นมันไปเลยยิ่งดีค่ะ เพราะความมั่นใจของเรา นั่นคือจุดที่มันทำให้เราสำเร็จ เพราะมันไม่มีคนสำเร็จคนไหนเลย ที่เขาไม่มั่นใจในสิ่งที่เขาทำไม่ว่าจะเป็นถ้อยคำพูดค่ะที่ฉะฉาน ซึ่งวันนี้หากเราขาดความมั่นใจในสิ่งที่เราทำเฮ้ยมันจะถูกไหมฉันทำแบบนี้มันจะถูกไหมฉันโพสแบบนี้จะถูกไหมฉันแต่งตัวแบบนี้จะถูกไหมฉันพูดแบบนี้มันจะถูกไหมวะนั่นก็คือการที่เราขาดความมั่นใจ แต่เราจงเพิ่มความมั่นใจโดยการสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง ในสิ่งที่เราทำเฮ้ยอะไรที่เราเรียนรู้พัฒนาตัวเองได้ไหมไม่ว่าจะเป็นการสร้างคำพูดพลังบวกๆให้กับตัวเรา นั่นก็สำคัญเช่นเดียวกันค่ะนะวันนี้นะคะกับการเรียนรู้พัฒนาตัวเองเฮ้ยหากเรารู้ว่าเฮ้ยฉันเติมแต่งหรือเพิ่มตรงไหนได้บ้าง หรือนั่นคือการ up scale ในสิ่งที่ฉันออกมาแบ่งปัน หรือในสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยแต่ก่อนฉันเองก็คือคนแต่ก่อนแมวไม่เคยทำไมคะติดขนตาไม่เคยแต่งหน้า แต่เราลองแต่งหน้าซึ่งหลายๆคนอาจไม่เคยใส่ชุดแสกหรือไม่เคยใส่รองเท้าส้นสูง เราลองปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพของเราในแต่ละครั้งให้มันทำไมคะดูดี นั่นก็คือการสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง วันนี้หากเราไม่รู้จักสร้างคุณค่าให้กับตัวเราค่ะ แล้วเราจะ ให้ใครที่เขาจะมาสร้างคุณค่าให้กับเรา เพราะฉะนั้นเราจงสร้างคุณค่าให้กับตัวเราในทุกๆ ครั้ง ไม่ว่าสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงชีวิต ไม่ว่าจากคำพูดพลัง ซึ่งสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญมากๆ นั่นก็คือคำพูดของเรา เพราะคำพูดของเราเป็นปากวาจาประกาศสิทธิ์จงพูดหรือรู้สึกแต่สิ่งที่เราปรารถนาเท่านั้น ไม่ว่าจะการเป็นการเรียนรู้พัฒนาตัวเองในเรื่องกฎจักรวาลและแรงดึงดูดค่ะ จงพัฒนาตัวเอง บอกตัวเองซ้ำๆว่าเฮ้ยฉันเรียนรู้ได้ ฉันพัฒนาตัวเองได้ ยิ่งฉันเรียนรู้มากเท่าไหร่ ฉันยิ่ง up level ของฉันเท่านั้น จงรู้สึกหรือบอกตัวเองแต่เฉพาะในสิ่งที่ปรารถนา เพราะฉะนั้น 3 เทคนิคนี้ในการกำจัดคนขี้อิจฉา นั่นก็คือ 1ทำไมคะ ขอบคุณเขาและก็จงใส่ความเชื่อมั่นให้กับเราในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่เราทำด้วยคำพูดที่มั่นใจ นะคะหรือข้อ 2 นั่นก็คือการที่เราใส่พลังคำพูดบวกๆให้กับตัวเองในการไปต่อของเราในทุกๆเรื่องเฮ้ยวันนี้ดีแล้วพรุ่งนี้ดีกว่าอีกได้ไหม3นั่นก็คือการที่เราต้องสร้างคุณค่าให้กับตัวเราในทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นทุกๆครั้งในการออกสื่อค่ะเฮ้ยแต่ก่อนเราไม่เคยแต่งหน้าเราเรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเองนะคะแต่งหน้าทาปากบ้างนะคะหรือว่าใส่คอนแทคเลนส์บ้างใส่ขนตาแต่ก่อนไม่เคยใส่ขนตาเราก็ลองปรับเปลี่ยนลุคของเราใส่ขนตาเพิ่มนะคะซึ่งทำให้เราเขาเรียกว่านะคะคือให้เรารู้สึกดีถ้าไหนเรารู้สึกไม่ดีจงไม่รับนะคะจงไม่รับแต่จงเพิ่มพลังบวกบวกคำพูดบวกๆให้กับตัวเองในการไปต่อของเราทุกๆครั้งนะคะกับ3เทคนิคนี้ใครเอาไปใช้ก็ได้ผลค่ะนะคะซึ่งสำหรับใครมาใหม่ค่ะคุณต้องกลับไปเรียนคลิปมหากาพย์21 วันนะคะเพราะตอนนี้เราอยู่กันเป็น day ที่18แล้ว นะคะกับ3เทคนิคค่ะนะคะกำจัดคนขี้อิจฉาได้อย่างไรนะคะซึ่งวันใครอาจจะมาใหม่ค่ะคุณต้องกลับไปเรียนตั้งแต่ day แรกเพราะ day แรกมันสำคัญมากๆในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราค่ะนะคะลืมแชร์ตัวเอง นะคะวันนี้ค่ะใครได้ฟังคลิปนี้โคโชคดีมากนะคะนายังอยู่ตรงนี้ยังส่งต่อแบ่งปันสิ่งที่ดีๆกับทุกๆคนค่ะ day นี้ day ที่18แล้วนะคะซึ่งเราจะอยู่กัน21วันทุกๆครั้งในการเรียนคลิปมหากาพย์21วันค่ะจงบอกตัวเองว่านะคะการเรียนทุกๆครั้งซึ่งแน่นอนค่ะหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งที่บอกว่าพี่คะทำไมหนูเรียนคลิปมหากาพย์21วันถึงไม่ได้ผลเราเองเป็นคนหนึ่งที่ทำไมคะอนุญาตตัวของเราให้เปลี่ยนแปลงอนุญาตตัวของเราให้รับแต่เรื่องราวดีๆซึ่งหากเราไม่อนุญาตตัวของเราหลายๆคนบอกว่าพี่คะทำไมหนูเรียนคลิปมหากาพย์21วันทำไมหนูไม่รู้เรื่องเลยนั่นก็คือเราข้อหนึ่งที่มันสำคัญเลยนั่นก็คือคุณไม่อนุญาตตัวของคุณให้เปลี่ยนแปลงชีวิตซึ่งหากเราไม่อนุญาตรับเรื่องราวดีๆหรือการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะมันไม่สามารถมีใครที่จะมาบังคับแต่จงบอกตัวเองว่าให้ฉันอนุญาตตัวของฉันให้เปลี่ยนแปลงชีวิตหรือรับแต่เรื่องราวดีๆบอกจิตใต้สำนึกของตัวเราในทุกๆครั้งค่ะเพราะและก็จงบอกตัวเองทุกๆครั้งในการเรียนคลิปมหากาพย์เพราะการที่เรากลับไปเรียนคลิปมหากาพย์ทุกๆครั้งคุณจะได้คีย์ใหม่ๆเอ๊ะทำไมคำพูดนี้ฉันถึงไม่เคยได้ยินเลยทุกๆครั้งในการเรียนบอกตัวเองว่าเป็นการ อัพหรือเพิ่มนะคะในการเรียนรู้ของเราฉันเรียนรู้มากเท่าไหร่ฉันยิ่งพัฒนาตัวเองมากเท่านั้นยิ่งฉันเรียนรู้ฉันยิ่งส่งเขาเรียกว่ายิ่งฉันเรียนรู้ฉันยิ่งพัฒนาตัวเองและนะคะส่งต่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับผู้อื่นเราจะเป็นเหมือนดังที่เราพูดเราจะเป็นเหมือนดังที่เรารู้สึกจงรู้สึกหรือมองเห็นแต่ในสิ่งที่คุณปรารถนาเท่านั้นกฎจักรวาลและแรงดึงดูดก็คือกฎธรรมชาติวันนี้ค่ะการที่เราเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะแต่เป็นสิ่งเสมอที่เราได้เจอกันนะคะคลิปนี้ดีมากๆเลยกลับไปย้อนคลิปตั้งแต่ต้นๆนะคะคุณจะได้คลิปเด็ดๆในการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างมากมายค่ะแล้ววันนี้นะคะเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ day ที่18แล้ว21วันนี้เราจะยังคงโปรแกรมไปพร้อมๆกันซึ่งหลายๆคนคุณหากคุณเองคือคนหนึ่งที่เรียนรู้และคุณพัฒนาตัวเอง หรือคุณทำคุณย่อมได้รับผลลัพธ์ตั้งแต่วันแรกที่คุณทำอย่างแน่นอน แต่วันนี้ลองถามตัวเองค่ะว่าเฮ้ยฉันจะกลับไปเขาเรียกว่าเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกสักกี่ครั้ง วันนี้กับการเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่เกิดจากแรงอธิษฐานในการเปลี่ยนแปลงชีวิตขอให้เขาได้เปลี่ยนแปลงชีวิตแม้เพียงหนึ่งคำพูดของฉัน ก็ขอให้เขาได้ตื่นรู้ให้เขานำเอาเทคนิคหรือว่าสิ่งดีๆ ในการเรียนรู้พัฒนาตัวเองจากการได้เรียนรู้เจอผู้หญิงคนหนึ่งคุณครูพัสตาศศิริธนากุลในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะคะทุกๆ ครั้งในการออกมาแบ่งปัน เราบอกตัวเองว่าฉันกำลังสร้างคุณค่าให้กับผู้คน ใครเจอฉันเขาโคตรโชคดี ขอให้เขาได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นร้อยล้านพันล้าน เท่าจากฉันที่ได้รับในการใช้กฎแรงดึงดูดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ ใครเจอกฎนี้คุณโคตรโชคดีมากๆ กฎย่อมเป็นไปตามกฎ เปรียบเสมือนกฎจักรวาลก็คือกฎที่ปกครองโลกใบนี้ เปรียบเสมือนเรากระโดดตึกค่ะ เราก็ต้องตกตึก เปรียบเสมือนกฎแรงโน้มถ่วงนะคะวันนี้ค่ะคงขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้คงลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า